สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียฮักนะสวีเดนกลับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเอารอบนี้ขาใส่ใจเป็นพิเศษหน่อยก็แล้วกันว่าจะลุ้นขึ้นไหม เพราะว่าถือว่าเป็นข่าวคราวเป็นกระแสที่หลายคนก็ติดตามแล้วก็เป็นไวรัลขึ้นมาได้เลยทันทีหลังจากที่อินฟลูเอนเซอร์หรือคนดังในโซเชียลมีเดียนี่มีการพบปะสังสรรค์ว่างั้นเถอะเป็นคอนเทนต์เข้าใจอยู่นั่นน่ะนะคะพี่น้องจ๋าแต่ในส่วนหนึ่งก็คือในในความหมายในยะของคำว่าคอนเทนต์คำว่าไปทำ ทำมาหากินร่วมกันอะไรประมาณนั้นแต่มันก็อดลุ้นไม่ได้หลายคนผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีการว่าลุ้นว่าจะเป็นคู่นี้และเป็นคู่นี้เป็นคู่จริงหรือไม่ก็เป็นโคจรมาหากันเจอกันด้วยหรือเปล่าจวบเหมาะกับหลายช่องหลายคนที่มีการแพร่ภาพออกอากาศก่อนหน้านั้นว่าหมอดูมีการดูว่า คนเป็นผู้หญิงเนี่ยจะจะมาตกอะไรอย่างไรประมาณนั้นน่ะมันจะเข้าตากรรมการที่เป็นหมอดูดูไว้เมื่อหลายปีก่อนนั่นหรือเปล่านั่นนะครับพี่น้องขาหรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นแม่หน่องขอนแก่นนั่นนะครับพี่น้องขาที่ถ้าเราติดตามพยาบาลฟินแลนด์แกก็เข้ามาในช่วงหนึ่งปีที่ทรมานหนึ่งปีที่โด่งดังปังสุดของพยาบาลนั่นแหละค่ะพี่น้องขาเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาน่าเคารพนับถือพูดอะไรเราก็น่าฟังนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแม่หน่องเพิ่นก็มีการโพสต์ออกมาเมื่อคืนในตอนที่บอกว่าคู่นี้ก็น่าลุ้นไหมชวนพี่น้องถามพี่น้องให้คำถามไปว่าคู่นี้จะน่าลุ้นหรือเปล่าก็คือคู่พยาบาลสองบอจังใส่กันแล้วกันนะคะพี่น้องคะบอบิ๊กบอเบสนั่นแหละทุกคนก็เห็นแล้วว่าเขาเข้าไปหากันหลายครั้งที่เข้าไปหากันแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันในฐานะที่เป็นเพื่อนรู้จักกันก็ประมาณปีกว่านั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะในในคำว่าสองบอที่รู้จักกันแต่มันก็น่าลุ้นนะพี่น้องคะดูสายตาเธอสิดูสายตานายสินั่นน่ะนะคะพี่น้องคะแล้วก็มันมันมีอันนึงค่ะพี่น้องที่ผู้ที่ เป็นหมอดูเกี่ยวข้องจังสันกันแล้วกันเพื่อนมีการทำนายทายทักไว้เดี๋ยวแม่เอามาอ่านให้ดูให้ฟังแป๊บหนึ่งนั่นนะคะพี่น้องคะเมื่อสี่ปีที่แล้ว หมอดูเคยทำนายดวงเนื้อคู่ของเบสเอาไว้ค่ะพี่น้องคะทำไมมันจะตรงกันประมาณนั้นเขาก็ว่ากันมานั่นนะคะเพื่อนมีการบอกว่า สี่ปีที่แล้วหมอดูเคยได้ทำนายดวงเนื้อคู่ของเบสเอาไว้ว่าสูง หน้าตาออกตี๋ รวยมากตอนนี้อาจจะยังไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้เป็นคนเข้าวัดทำบุญ จิตใจดีและเก่งเรื่องธุรกิจการค้าเก่งมากเขาจะหนุนเราเขาทำให้ชีวิตเราดีมาก ดีมากด้วยและจำเป็นที่ยอมและจะเป็นที่ยอมรับของทุกคนในบ้าน ให้จำไว้ว่าเคยทักไว้แบบนี้จริงไม่จริงค่อยว่ากันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็มีการยกตัวอย่างหมอดูเคยดูของน้องเบสไว้ก่อนหน้านั้นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอ๊ะพอมาดูว่าเอ๊ะเป็นคนจิตใจดีเป็นคนเข้าวัดฟังธรรมเป็นคนที่เป็นธุรกิจการค้าเก่งมากแล้วเขาจะเป็นคนหนุนเราเป็นคนที่เป็นคนที่เข้าวัดทำบุญเป็นคนที่ออกตีหน้าตาดี รวยมากนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือไปย้อนคำทำนายของหมอชื่อดังหมอดูชื่อดังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็มาประกอบกันแล้วก็มาประกอบกับการที่เราติดตามดูยิ่งเมื่อวานที่เข้าไปหากันแล้วไปรับหลานมาอย่างอย่างน้องยูจินนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะอู้มันเป็น feel ความรู้สึกที่ พ่อแม่ไปรับลูกยังไงอย่างนั้นล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็ไม่ว่าเพิ่นจะพูดถึงกันอะไรอย่างไรมีการรีวิวทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลรีวิวน้องเบสน้องเบสรีวิวพยาบาลนะนะคะพี่น้องคะมันก็เป็นการสิ่งที่แสดงความเหมือนกับว่าเป็นสองคนนี้เป็น ถ้ามาดามหน่อยมองว่าสองคนนี้เขาเป็นคนที่ใจ ในใจเขาเหมือนกันนะพี่น้องมีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันไปด้วยกันได้ อ่ะมีอะไรก็คือพูดตรงๆมีอะไรก็บอกกล่าวชอบไม่ชอบหรือจะเอาแบบไหนอะไรอย่างไรและที่สำคัญก็คือรวยจากการที่เป็นโซเชียลมีเดียมาตลอดอยู่แล้วนั่นน่ะนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เหมือนกับตรงกันก็คือเป็นเป็นลูกที่ อ่าดูแลบุพการีเอาใส่แล้วกันนะพี่น้องเป็นดูแลพ่อแม่พี่น้องเป็นเป็นคนที่ดูแลซึ่งสองคนนี้เหมือนกันสองบีนี่เหมือนกันตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย แล้วก็หลายอย่างที่ตรงกันกับพี่น้องขาเคมีเข้ากันพูดตามจริงเคมีมันเข้ากันหลาย พี่น้องว่ามันสิน่าลุ้นบ่มาดามหน่อยมองว่าเออมันน่าลุ้นนะแล้วก็ อยากให้เป็นก็ว่าได้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าพยาบาลก็เข้าปีที่สองแล้วเนาะปีที่สองในการที่เป็นโสดแต่น้องเบสก็เป็นโสดเข้ามาปีที่สามปีที่สี่ไปแล้ว ซึ่งต่างคนต่างโสดเข้ามาหากันและเคมีมันตรงกันก็ไม่จำเป็นถ้าคนที่ใช่มันก็ไม่ต้องต้องการที่จะใช้เวลายาก แต่ที่เราดูเราติดตามมาทั้งทั้งสองคนตั้งแต่ต้นนี่ ก็หนึ่งละความกตัญญูกตเวทีข้อสองก็คือเป็นการที่ร่ำรวยเงินทองด้วยความสามารถของตัวเองในคำว่าโซเชียลมีเดียในคำว่าเป็นยูทูบเบอร์ก็ว่าได้นั่นนะคะเป็นคนที่อยู่ในสื่อแล้วก็ได้เงินได้ทองมาจากสื่อแล้วก็ดูท่าทางว่าไม่แผ่วทั้งทั้งคู่เลยทุกอย่างที่เหมือนกันการร่ำการรวยการอายุการที่นิสัยแฟร์ๆโดยที่ไม่มีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไม่มีงงอดแงดแงดหรืออะไรยังไงตามที่ก่อนหน้านั้น พยาบาลแล้วมีมีบอกว่าค่ะพี่น้องค่ะก่อนนั้นนะพยาบาลแล้วมีการบอกว่า ในขณะที่จะมีคนใหม่จริงๆยังไม่อยากมีหรอกแต่ถ้าขอให้มีก็คือรับในสถานการณ์ที่รับในตัวตนของพยาบาลที่เราเป็นรับในสิ่งที่ฉันทำรับได้ในสิ่งที่นู่นที่นี่แล้วก็แฟร์ๆไม่ต้องมางอดงอดแงดแงดกันนู่นนี่นั่นเข้าใจกันและกันเข้าใจในตัวตนเข้าใจในตัวที่เป็นฉัน รับได้ในอาชีพของฉันนู่นนี่อะไรยังไง ซึ่งซึ่งถ้าเราดูตามตามที่เพิ่นพูดมาทำนองนี้ไกด์มาประมาณนี้ ก็ไปดูน้องเบสมันได้อยู่นะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยมองว่าเออเคมีมันเข้ากันไปกันได้มันตรงกันที่สำคัญก็คือดังด้วยโซเชียลมีเดียทั้งคู่ ยิ่งถ้าสมมติว่าได้เป็นคู่เป็นครองเป็นจิ้นกันจริง ๆ เป็นคู่จิ้นคู่จริงกันจริงเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าทุกคนอยู่ในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น บีบิ๊กไม่ว่าจะเป็นบีเบสเนี่ยก็ก็เท่ากับว่าอยู่ในด้านโซเชียลมีเดียถือถือถือคือถือถือว่าอ่าเอื้อซึ่งกันและกันจังสันกันแล้วกันนั่นนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ก็สามารถที่จะได้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้ผูกมัดอะไร อย่างน้องเบสเองเขาก็ทำงานในโซเชียลมีเดียเป็นยูทูบเบอร์ที่ เกิดมาจากร่ำรวยมาจากของพวกนี้ แล้วก็เขา พัฒนาของเขาอยู่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ในคำว่าดูแลพ่อแม่นั่นแหละความหมายดูแลพ่อแม่บุพการีก็ทั้งสองทั้งสองคนนี้เป็นเหมือนกันเลยเป๊ะเลยนั่นนะคะพี่น้องค่ะซึ่งมาดามหน่อยว่าทั้งหลายทั้งมวลที่ติดตามมานี่เขาเคมีเข้ากันสองคนก็ลุ้นก็ให้กำลังใจให้กำลังใจถ้าคนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องใช้เวลายาวนั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะโอเค อันนี้ก็คือถือว่ามาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีคนพูดถึงเยอะแยะมากมาย ส่วนมากก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลุ้นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าโอเคเคมีตรงกันแล้วทุกอย่างมันตรงกันแล้ว น่าจะเป็นคู่ครองหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนั่นนะคะก็ถ้าถามมาดามหน่อยว่าสนับสนุนเห็นเห็นด้วยไหมอะไรยังไงเห็นด้วยเต็มร้อยเลยค่ะพี่น้องเนาะโอเคเราก็รอกันไปการเวลาเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนก็รอดูวันๆไปแล้วกัน ขอบคุณทุกทุกคนที่ติดตามนะพี่น้องนะเอามาเล่าสู่กันฟังสวัสดีค่ะ